ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาเก็บตรงคอเสื้อนะคะค่อนข้างที่จะกว้างนะคะเพราะว่าขึ้นไซส์ใหญ่ ค่ะเดี๋ยวเรามา ถักเก็บคอเสื้อกันเนาะ เราจะเริ่มที่ห่วงไหนก่อนก็ได้นะคะ เริ่มที่ตรงไหนก่อนก็ได้ เราจะ เอาเข็มลงไปที่ห่วงนะคะแล้วก็ดึงไหมขึ้นมา จากนั้นเราจะขึ้นโซ่3ค่ะ ลงหลักที่2ที่ช่องเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะปลดแค่ครั้งหนึ่งค้างไว้ จากนั้นเราจะมาที่ห่วงถัดไปค่ะ เป็นหลักที่2นะคะแล้วก็ปลด1เป็นหลักที่3เนาะของห่วงถัดไปแล้วก็หลักที่4ของห่วงถัดไปนะคะ ปลด1จะได้ทั้งหมด4หลัก ก็รวบเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยโซ่2ค่ะ เราก็จะไปที่ห่วงถัดไปนะคะ ห่วงละ2หลักเนาะปลด1หลักที่2ปลด1แล้วก็ไปห่วงถัดไปนะคะ หลักที่3ปลด1แล้วก็หลักที่4ค่ะปลด1ก็รวบเข้าด้วยกันตามด้วยโซ่2ค่ะ ถัดไปเลยนะคะห่วงถัดไปก็ หลักที่1ปลด1หลักที่2ปลด1ห่วงถัดไปค่ะหลักที่3ปลด1หลักที่4ปลด1แล้วก็รวบเข้าด้วยกัน ตามด้วยโซ่2ทำเหมือนเดิมนะคะ หลักที่1ปลด1 2ปลด1มาห่วงถัดไปค่ะ3ปลด1 4ปลด1รวบเข้าด้วยกันโซ่2นะคะ ก็ถักแบบนี้วนไปนะคะจนจบแถวมาเจอกันค่ะ แล้วก็ตรงลายสุดท้ายนะคะ อันนี้ลายสุดท้ายของคนถัก หลักที่1 2แล้วก็ตรงห่วงสุดท้าย3กับ4ก็รวบเข้าด้วยกันค่ะจากนั้นก็โซ่1ตัวนี้นะคะ ของคนถักเนื่องจากว่าถักไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ตรงช่วงคอจะค่อนข้างที่จะกว้างสำหรับใครที่ถักไซส์เล็กนะคะแนะนำตรงที่เป็นขั้นด้วยโซ่2ค่ะลองดูเป็นโซ่3นะคะ ลองดูว่าสวมหัวได้หรือเปล่าก็ต้องลองดูนะคะ ไม่จำเป็นต้องถักตามคนถักก็ได้นะคะช่วงที่เก็บคอเพราะว่านี่คอใหญ่มากคอกว้างก็เลยต้องเก็บ ให้มันแคบลงนะคะลองดูโซ่3นะคะสำหรับคนที่ไซส์เล็กเนาะ พอโซ่1เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มลงมาตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ปลด1ปลด2ให้ไหมอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แถวถัดไปนะคะจะขึ้นเป็นโซ่5ค่ะ แล้วเราจะย้อนมา x ตรง โซ่ที่2นะคะ เราจะทำเป็นติ่ง แล้วก็โซ่1แล้วเราจะมา x ตรงช่องโซ่ค่ะ นี่ค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะโซ่5ย้อน มา x ตรง โซ่ที่2แล้วก็โซ่1แล้วก็มา x x ลงตามช่องนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะถักแบบนี้นะคะวนไปจนจบแถว โซ่5ค่ะ ทำเป็นติ่งนะคะ แล้วก็โซ่1 x โซ่5แล้วก็ลงมา x ตรงโซ่2โซ่1แล้วก็ถัก x โซ่5ค่ะ นี่ค่ะ ก็ ถักแบบนี้นะคะ ถักแถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะถักแบบนี้วนมานะคะจนจบแถวตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นเลยนะคะถัก C เลื่อนหัวมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงช่วงคอนะคะ นี่ค่ะตรงคอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ของคนถักนะคะตรง ช่วงลำตัวก็ ยังไม่ได้ความยาวสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ให้เราถัก โดยการที่เราลองวัดจากตรงคอนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ถักความยาวเนาะวัดจากตรงคอถ้าเราเสร็จแล้ววัดลงมานะคะว่าเราได้ทั้งหมด กี่นิ้วเราต้องการความยาวเท่าไหร่ แล้วเราค่อยมาบวกกับตัวนี้ค่ะซึ่งตัวนี้ประมาณ3นิ้วเนาะที่วัดให้วันนั้นค่ะ3นิ้วนิดๆ ค่ะ เดี๋ยวของคนถักจะวัดให้ดูนะคะตั้งแต่ช่วงคอลงมา ที่จริงก็ยังไม่ค่อยได้ความยาวสักเท่าไหร่ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 นะคะ 15 นิ้ว 15 ถ้าบวกจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ประมาณ 3 นิ้ว ก็เป็น 18 ก็ยังไม่พอนะคะ คนถักจะถักก็จะประมาณสัก 20 21 ไม่เกินนี้เนาะ 20 21 นิ้วก็เดี๋ยวจะถักความยาวลงมาอีกสักนิดนึง แล้วจากนั้นนะคะเราค่อยมาถักระบายตรงส่วนนี้ ระบายส่วนนี้นะคะ เราก็ดูจากตรงที่เราถักช่วงแขนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วง ชายเสื้อก็คงไม่ถักให้ดูแล้วนะคะ อันนี้ที่เหลือก็สามารถที่จะถักวนไปได้เลยนะคะ แล้วก็เสื้อตัวนี้นะคะ ก็คือ เนื่องจากไหมค่อนข้างนิ่มนะคะ ก็คือจะไม่ ก็คือซักแล้วก็คือจะไม่รีดนะคะ ก็สามารถสวมใส่ได้เลย ใครสนใจก็สั่ง ไหมตัวนี้ได้นะคะ Summer Soft เส้น 20 นี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ